Damage ไม่พอไงรู้จักไหมเพราะผมเป็นคนซิงค์มาเอง หนึ่งร้อยดาวผมก็ต้องอัพเงินหลักพันล้าน อันนี้หลักสามพันล้านเพราะผมเป็นคนปั๊มเงินคูณสองไง หลังจากนั้น แรงมาก โอ้ยมีตัวด้วย ไม่ไม่ตายได้ไง ถอยแหละ ตัวใหญ่ต้องใช้หน้าไม้ ไม่ไหวอยู่